พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์การเมืองในเกาหลีใต้กันบ้างนะคะตอนนี้เข้าขั้นเปราะบางแล้วนะคะมีประชาชนเป็นแสนคนออกมาประท้วงให้ประธานาธิบดีปาร์คกึนเฮออกจากตำแหน่งล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของทางพรรคฝ่ายค้านด้วยค่ะตอนนี้เตรียมที่จะล่ารายชื่อถอดถอนประธานาธิบดีปาร์คกึนเฮซึ่งมีข่าวออกมาด้วยนะคะว่าสสในพรรครัฐบาลก็อาจจะร่วมลงชื่อในครั้งนี้ด้วยค่ะประธานวิปฝ่ายค้านจากพรรคประชาธิปไตยในวูซังโฮบอกว่าตอนนี้พรรคฝ่ายค้านสามพรรคมีแผนที่จะลงมติถอดถอนประธานาธิบดีปาร์คภายในวันที่สองธันวาคมอย่างช้าที่สุดไม่น่าจะเกินเก้าธันวาคมนี้นอกจากนี้ก็มีนักการเมืองจากพรรครัฐบาลเซนูรีบางคนให้การสนับสนุนการถอดถอนในครั้งนี้ด้วยนะคะโดยการรณรงค์ถอดถอนผู้นำเกาหลีใต้ครั้งนี้ก็เกิดจากเรื่องอื้อฉาวการทุจริตที่พัวพันกับเรื่องราวของเพื่อนสนิทจนฉุดคะแนนนิยมของรัฐบาลล่วงหนักมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะซึ่งญัตติการถอดถอนประธานาธิบดีปาร์คกึนเฮจะต้องได้เสียงสนับสนุนจากสสพรรคเซนูรีอย่างน้อย ยี่สิบเก้า เสียงถึงจะสามารถผ่านได้ซึ่งตอนนี้ล่าสุดก็มีคนของพรรคเซนูรีประกาศออกมาสนับสนุนแล้วมากกว่า สามสิบ คนซึ่งถ้าสำเร็จนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีที่รัฐสภาเกาหลีใต้ถอดประธานาธิบดีออกจากตำแหน่งได้ค่ะ